Makeup Check ในส่วนของมันงานผิวนะคะ สิ่งแรกก็คือยินใช้เป็น cushion จองแซมุนตลับที่เป็นสีนูดหมดเลยนะคะ ก็คือลงเป็นงานผิวไป งานคิ้วมาสคาร่าคิ้วใช้เป็นตัว Heavy Rotation นะคะ ที่เป็นสีแบบว่าเอาไว้ย้อมคิ้วให้มันอ่อนนะคะ ในส่วนของดินสอเขียนคิ้วเนี่ยก็จะเป็นเมลินดาสี Grey Brown นะคะ ชอบมากหมดไปหลายแท่งแล้วนะคะ Eyeshadow Palette วันนี้ใช้ Intudy นะคะ คือตาใช้ Intudy แบบตลับเดียวเลย มันจะเป็นตลับแบบสีชมพู มีทั้งแบบว่า matte แล้วก็ glitter shimmer มาสคาร่าวันนี้ใช้เป็นของ Mood ที่แบบว่าเป็นมาสคาร่าลิซ่าอะไรสักอย่างนะคะ คือดีมากเหมือนกันทั้งบนทั้งล่างนะอายไลเนอร์วันนี้ใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Cathy Doll ใช่ คือยินจะชอบแบบว่าใช้อย่างนี้แล้วก็กรีดแล้วก็เอานิ้วแบบว่าเล็บอย่างนี้ไป ไฮไลท์ใช้ของ Dior ที่เป็น Backstage ค่ะ แล้วก็ปากโหเยอะมาก เยอะมาก ก็จะเป็น gloss ของ Romand ก่อน แล้วก็ข้างในอ่ะเป็นลิปของเปีย สี่ศูนย์ศูนย์ Rosy สีเดียวกับแก้ม tint ข้างในอีกทีหนึ่งก็จะเป็นของโฮลิกาโฮลิกาทั้งหมดก็ประมาณนี้ค่ะ
Down scrolling thousand times 다 알고 있어 뻔한 수작이.